ใครที่กำลังจะเข้ามาคลั่งรักคุณต่อจากนี้ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคนที่จะเข้ามาคลั่งรักคุณหน่อยนะคะ ว่าจะมีบุคลิกลักษณะประมาณไหนนะคะ มีพลังงานตรงกับคนที่อยู่ในใจของคุณบ้างไหม สองไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อัศวินถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เจ็ดไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ แล้วก็ The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุไฟกับธาตุน้ำนะคะที่ขึ้นมา ตัวเขาตอนนี้น่าจะหลงรักคุณแล้ว เฝ้ามองเฝ้าคอยคุณอยู่ รอคอยคุณจะให้โอกาสเขาไหมนะคะ เขามีความรู้สึกดีๆนะคะ ความปรารถนาดีมามอบให้กับคุณนะคะ แม้ว่าจะมีคู่แข่งหรือว่าคุณยังไม่เปิดใจเขาก็พร้อมที่จะรอพร้อมที่จะพิชิตใจคุณหรือว่าชนะใจคุณนะคะ ถ้ามีหนทางถ้ามีแนวทางไหนที่เขาจะรู้ว่าเขาจะสามารถพิชิตใจคุณได้ เขาก็พร้อมจะทำนะคะ The Magician เนาะเป็นคนที่เชื่อมั่นในความรักรอคอยรักแท้นะคะ เชื่อในรักแท้หรือว่าการได้มาพบเจอคุณทำให้เขารู้สึกว่าคนคนนี้แหละคือจะเป็นรักแท้ของเขาหรือเปล่านะคะ The Devil นะคะ พลังงานของความคลั่งรัก การจินตนาการ การหลงไหล การพร่ำเพ้อ การลุ่มหลงนะคะ 8ไม้นะคะ เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ไม่สามารถจะฝืนใจตัวเองได้เลยนะคะ ความรู้สึกนี้เนาะ พุ่งตรงมาอย่างแรงนะคะ โดนใจจริงๆ คุณมีเสน่ห์โดนใจนะคะ ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนโสด แต่ว่าไม่ได้โสดสนิท มีคนเข้ามาพูดคุย มีคนเข้ามาขายขนมจีบเยอะพอสมควร แต่ว่ายังไม่ได้เลือกใครนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ผ่านความรักมาแล้ว เจ็บปวดกับความรักมาแล้ว ตอนนี้ยังไม่ได้เลือกใครก็ได้นะคะ อยู่คนเดียวได้นะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตของตัวเอง อยู่กับเพื่อน อยู่กับการงานนะคะ ออกเดินทางท่องเที่ยว ก็คือเป็นคนที่มีความสุขกับตัวเองอยู่แล้วนะคะ และนี่ก็อาจจะเป็นเสน่ห์ของคุณที่ทำให้เขาหลงรักคุณก็ได้นะคะ10ไม้นะคะ พลังงานของความทุ่มเทความพยายามนะคะ ความตั้งใจเอาจริงเอาจังพร้อมจะพิชิตใจคุณนะคะ 5ดาบ เขาพร้อมจะต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ เพื่อเอาชนะกับศัตรูหัวใจนะคะ ถ้าหากว่าเขามีคู่แข่งหัวใจหรือว่ามีใครคนอื่นที่เข้ามาชอบคุณนะคะ เพราะพลังงานของตัวคุณมีคนที่เข้ามาชอบคุณอยู่แล้ว มีคนที่เข้ามาหลงเสน่ห์คุณอยู่แล้ว เพราะคุณเป็นคนที่รักตัวเองมีความสุขกับตัวเองเนาะ คุณมีเสน่ห์กับคนรอบข้างคนรอบตัวอยู่แล้วนะคะ ตัวเขาเองก็ไม่ยอมเหมือนกัน ถ้าหากว่ามีคู่แข่ง เขาก็พร้อมที่จะชนะใจคุณ เขาพร้อมจะเป็นที่หนึ่งในหัวใจคุณนะคะ เอาชนะทุกคนเลยนะคะ ให้ทุกคนยอมแพ้วางดาบแล้วก็เดินจากไปนะคะ เหลือเขาเพียงคนเดียว พลังงานของอัศวินถือดาบนะคะ คนที่มีความตั้งมั่นตั้งใจเอาจริงพร้อมลุย พร้อมฝ่าฟัน ถ้าชอบก็คือจีบเลยนะคะ ไม่มีการไว้ท่านะคะ เปิดใจลุยเต็มที่เนาะ สองถ้วยนะคะ คุณเป็นคนที่ถูกใจเขา เป็นพลังงานที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้พบเจอกับคู่แท้กับคนที่ใช่แล้วนั่นเองนะคะ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงคลั่งรักคุณเหลือเกิน เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณโดนใจนะคะ คุณตอบโจทย์ คุณมีเสน่ห์ คุณอยู่กับคุณแล้วทำให้เขาหลงไหล มีความสุข ได้พูดคุยกับคุณแล้วทำให้เขารู้สึกว่าคนนี้แหละที่จะมาเป็นเนื้อคู่ของเขา คนที่จะเป็นคู่แท้ คนที่จะเป็นคู่รักของเขานะคะ พลังงานของคุณกับเขาตอนนี้อาจจะยังไม่ได้คบกันนะคะ แต่เป็นไปได้ว่าคุณกับเขาน่าจะได้พบเจอกันแล้วนะคะ เขาถึงรู้สึกคลั่งรักคุณแล้วก็หลงเสน่ห์คุณเหลือเกินนะคะ ถ้าคุณยังไม่รู้ตัวว่าเขาคนนั้นเป็นใคร คุณดูที่ความตั้งใจความเอาจริงเอาจังของเขา เขาจะมาพิชิตใจคุณให้ได้นะคะ ดูที่สายตาดูที่การกระทำของเขาก็ได้ นอกจากจะเป็นสายรุกจีบสายใจร้อนแล้วนะคะ ความตื้อความพยายามของเขาความอึดของเขาก็ไม่เป็นสองรองใครด้วยนะคะ นี่ก็คือพลังงานของคนที่จะเข้ามาคลั่งรักคุณต่อจากนี้นั่นเองนะคะ